วันนี้มีการวิเคราะห์จากคุณอีริกบาชูนักนะฮะว่า Spot Bitcoin ETF ที่ฮ่องกงเนี่ยจะเป็นอย่างไร มีการพูดนะครับ Mainland China investor probably won't eligible to buy ฮ่องกงนะนี่ผมพูดแล้วนะวันก่อนเนี่ยผมมีพูดเรื่องนี้ไปนะบอกว่าตลาด ETF ที่ฮ่องกงเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมองนะฮะผมมองเป็น 2 ตัวนะส่วนหนึ่งคือตัว Bitcoin เองกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Ethereum ถูกป่ะไอตัว Bitcoin เนี่ยถ้าเรามองตลาด ETF ของที่ฮ่องกงเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่ามันค่อนข้างเล็กนะเทียบกับอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปคาดหวังว่าจะมีเงินทุนไหลมาเยอะๆเข้าสู่ ETF ที่ฮ่องกงเนี่ยแล้วก็ผลักดันราคาต่อไปเหมือนที่ฝั่งของอเมริกาทำได้เนี่ยผมมองว่ายากมันจะไม่ได้ขนาดนั้นนะโอ้เดี๋ยว ETF ฮ่องกงมามันต้องซัดอีกดอกหนึ่งแน่เลยอาจารย์มันมี demand เข้ามา แต่ว่าคุณจะไปคาดหวังเรื่องของการ price appreciation ขึ้นไปสูงๆเนี่ยยังมองว่ายังระยะสั้นนะระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีผลน้อยหน่อยเพราะตลาดเนี่ยค่อนข้างเล็กนะฮะเหตุผลหนึ่งเลยที่มันทำให้มันเล็กเนี่ยก็คือเนี่ยที่คุณอิริกบาชูนักพูดนี่แหละ mainland investor นะครับหรือนักลงทุนในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถขนเงินเข้ามาสู่ฮ่องกงแล้วก็ซื้อ ETF กันโดยตรงได้ อย่างน้อยทางตรงๆเนี่ยไม่ได้นะแต่ทางอื่นเนี่ยจะมาแบบใต้ดินมายังไงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าทางแบบตรงๆเนี่ยไม่ได้นะฮะในเมื่อมันไม่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะในการผลักดันราคา Spot Bitcoin ETF ขึ้นไป แต่แน่นอนแหละในฮ่องกงเองก็มีdemand กันอยู่พอสมควรเลยนะฮะ There are some other routes they try นะมันก็มีทางอื่นออกมาแต่มันก็ยังดูไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ Spot Bitcoin ETF ที่ฮ่องกงเนี่ยผมยังมองว่ามันยังไม่ค่อยมีdemand หรือมันมีมันก็อาจจะไม่ได้ผลักดันราคาอะไรแต่มันติดบวกไว้แล้วกันให้เพื่อนๆติดบวกไว้ ผมกลับไปมองเรื่องของไอ้ Spot Ethereum ETF มากกว่าทำไมมันถึงดูมีอะไรมากกว่า เพราะทางอเมริกามันยังไม่ได้มีการ approve ไง พออเมริกายังไม่มีการ approve เนี่ยถ้าฮ่องกงทำก่อนเนี่ยฮ่องกงจะกลายเป็นที่แรกที่มีตัว Spot Ethereum ETF นะฮะแล้วตรงนี้อาจจะทำให้มีผู้ที่สนใจเขาอยากจะลงแต่ลงที่อเมริกาไม่ได้ก็ลงกันที่ฮ่องกงก่อนหรือเปล่านะอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วมันจะเป็นตัวผลักดันราคาของ ETH ในระยะสั้นหรือเปล่านะพวกนี้คือระยะสั้นหมดเลยนะครับเพราะเมื่อเข้าสู่จุดstable เนี่ยมันจะค่อนข้างไม่ไปต่อแล้วนะฮะปกติเนี่ย ETF เนี่ยนักลงทุนบางเจ้าเนี่ยเขาจะรอกันประมาณสัก 6 เดือน หลังจากเปิดตัวเนี่ยรอ 6 เดือนก่อน ดูซิว่า ETF นั้นๆเนี่ยในที่นี้ก็คือ Spot Bitcoin ETF เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะมัน correction หรือมันจุดสมดุลของมันเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งสำหรับตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของ Inflow Outflow ที่เริ่มช้าลงอย่างชัดเจนแล้ว ก็คือใครใครซื้อก็คงซื้อเกือบหมดแล้ว ใครใครขายก็ขายกันเกือบหมดแล้วเช่นเดียวกันนะมันก็เลยประคองมาถึงจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดสมดุลแล้วหลังจากครบ 6 เดือนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการประเมินสถานการณ์ว่าจะเอายังไงต่อ rebalance เข้าออกอย่างไรนะส่วนใหญ่นักลงทุนเขาจะมองกันอย่างนี้กัน